โอ้ยโอ้ยยังมีบางคนไม่เปียกเลย เดี๋ยวเมฆช่วยเองโหตอนนี้นะคะ คนก็เปียกปอนกันหมดเลยอะทุกคน หู งานแต่งอะยับเยินเลยนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ อันนั้นแน่ คุณลุงคะ คุณลุงยังไม่เปียกเหรอคะ อืม มาเลย เดี๋ยวเมฆช่วยเอง จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
ท่อปุ๊บไปดูปุ๊บพี่โมตายอยู่บนเสาเลยครับ
อุ้ยทำไมคุณไม่ลากเขาไปด้วยเหรอ
อืม ผมมาเฉียบมากตอนเนี้ยผมบวชเลย
ไอ้ยา
โกหกเหรอ
เฉียบมากเลย
อืมฉันเชื่อว่าโอปาทาชิไม่เป็นแน่นอนฉันมีความรู้สึกว่าวันนี้แกแปลกไปแกไม่ค่อยพูดนี่แน่หมดเลย
ผมจะให้ข้อมูลเพิ่ม ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเมื่อกี้ผมดูชีพจรอยู่ เมื่อกี้แบบ
อ่า
ตายประมาณสามวิอ่ะแล้วโอป้าก็แบบโหวตเลย ใช่
โอ้
เพราะฉะนั้นแปลว่า
โอป้าเป็น
เป็น
เดี๋ยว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  โวย
ไม่ไม่ไม่โอปาทาชิสแกน
ไมกี้สิ
ใช่ ผมเชื่อสองคนนี้เพราะผมเห็นกับตา
เอาละครับ
เฮ้ย
คะแนนโหวตเป็นเอกฉันท์สี่คนโหวตให้พี่ไม้ออกจากดาวของเรา พี่ไม้จุ่มเป็นเทมปุระและไมกี้จะเป็น
และ
เย้
การอ่านเกมของผมอะเป็นไง
แล้วก่อน
งานแต่งของพวกเธอนะแจ่มใสเหรอ ได้ข่าวว่าคบกันมานานเหรอ ว้าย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 ทำไมฝนมันตกเนี่ย ตกเฉพาะจุดด้วย ยินดีต้อนรับ